สำหรับโครงการการเลี้ยงหมูของหนุ่มสกลเนาะพี่น้องหนุ่มสกลจะ วางโครงการไว้อยู่ที่ สามสิบ แม่ครับพี่น้อง แต่รอบนี้มี สิบ แม่ก่อนเพราะว่าการผลิตสวัสดีครับมื้อนี้หนุ่มสกลพาพี่น้องมาชมคอกหมูของหนุ่มสกลเนาะพี่น้อง สำหรับหมูที่หนุ่มสกลซื้อมาก็จะเป็น หมูแม่พันธุ์พี่น้องเป็นหมูอุ้มท้องแล้วก็ลูกหมูตรงนี้พี่น้องหนุ่มสกลซื้อมาไว้ขุนพี่น้องสองตัวครับ เอาไว้ขุนแบบ ช่วงขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง อ่าตัวจ่อยอยู่พี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ หนุ่มสกลก็จะเอามาลองขุนเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันจะอ้วนหรือบ่อ้วนสำหรับสูตรอาหารลดต้นทุนที่หนุ่มสกล คิดขึ้นมาครับพี่น้อง ก็สำหรับสูตรเนาะพี่น้องสูตรก็มีอีหยังบ่หลายพี่น้องมีสองสามอย่างผสมกันก็เดี๋ยว ถ้ามันได้ผลที่แบบ จริงๆเกินควรได้ผลที่แบบสมกับ ที่เป็นอาหารลดต้นทุนเดี๋ยวหนุ่มสกลจะแนะนำสูตรสู่พี่น้องฟังนำกันครับช่วงนี้เป็นการทดลองอยู่เนาะพี่น้อง สำหรับแม่นี่เนาะพี่น้องก็เป็นแม่อุ้มท้องเหมือนกันครับตัวบ่ใหญ่พี่น้อง แม่นั่นแม่นึงก็นอนอยู่นะครับพี่น้อง สำหรับแม่หมูที่อยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องมีทั้งหมดสิบแม่แล้วก็พ่อพันธุ์หนึ่งตัวครับพี่น้องเป็นสิบเอ็ดตัว สำหรับแม่นี่เนาะพี่น้องเป็นแม่คลอดแล้วพี่หนุ่มสกลซื้อมา พี่น้องตัวนี้ก็จ้อยครับพี่น้องหนุ่มสกลกะ จะเอามาขุนเอามาขุนเอามาเลี้ยงให้อาหารที่เป็นสูตรอาหารลดต้นทุนที่หนุ่มสกลคิดค้นขึ้นมาเนาะพี่น้อง สำหรับแม่หมูแม่นี่เนาะพี่น้องปกติแล้วเจ้าของเก่าเจ้าของเดิมเนาะพี่น้องเพิ่นกะ จะเลี้ยงเป็น ลำพี่น้องให้ลำทั้งเช้าทั้งเย็น หนุ่มสกลกะจะมาเปลี่ยนเป็นอาหารลดต้นทุนที่หนุ่มสกล คิดสูตรขึ้นมาพี่น้องเป็นสูตรง่ายๆครับ สำหรับแม่นี้เนาะพี่น้องก็เป็นแม่ใกล้คลอดครับ เป็นแม่ใกล้คลอด เต้านมกระเต่งเลยพี่น้องเต้านมเต่งแห้งครับ หนุ่มสกลให้สูตรอาหารที่เป็นแบบ มีโปรตีนที่สูงครับพี่น้องสำหรับแม่หมูใกล้คลอด พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวหนุ่มสกลจะ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนำกัน นี่นี่พี่น้องนี่นี่เห็นบ่นี่ เต้านมเต่งมากเลยพี่น้อง นมเต่งตึงขนาดเลย ใกล้คลอดแล้วพี่น้องแม่นี่ สำหรับแม่ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้องกับเป็นแม่อุ้มท้องทั้งหมดเลยเนาะพี่น้อง ก็จะคลอดประมาณสักเดือนธันวามกราพี่น้องพฤศจิกา ก็มีคลอด สองสามตัวพี่น้องสำหรับพ่อพันธุ์อยู่ตรงนู้นพี่น้องไกลๆครับ นี่พ่อพันธุ์พี่น้อง อยู่ตรงนี้ครับ สำหรับการให้อาหารลดต้นทุนของหนุ่มสกลเนาะพี่น้องผมจะให้วันหนึ่งสองรอบพี่น้องรอบเช้าหนึ่งครั้งแล้วก็รอบเย็นหนึ่งครั้งเฉลี่ยแล้วตัวหนึ่งประมาณกิโลหนึ่งครับพี่น้องบ่ได้ให้หลายเด้อพี่น้องผมจะให้ เฉลี่ยกันเนาะพี่น้องสมมุติว่าอ่ะอย่างเช่นอย่างเช่นแล้วกันยกตัวอย่างหมูในคอกของหนุ่มสกลนี่มีสิบแม่เนาะพี่น้อง รวมตัวผู้หนึ่งตัวเป็นสิบเอ็ดตัวหนุ่มสกลจะให้สิบเอ็ดกิโลเท่านั้นเนาะพี่น้อง จะหารและก็เฉลี่ยกันครับพี่น้องก็บ่ถือว่าเป๊ะๆดอกประมาณเนาะพี่น้องประมาณเอาบ่ได้ชั่งเป็นกิโลเป๊ะๆเพราะว่า โรงเรือนของหนุ่มสกลนี่มันยังบ่ พร้อมเนาะพี่น้อง โรงเรือนที่ผลิตอาหารนี่พี่น้องก็ยังยังบ่แบบ เรียบร้อยเต็มที่ และก็บ้านก็ยังบ่ทันได้เสร็จเนาะพี่น้อง โรงเรือนอิหยังก็ยังบ่เรียบร้อย ก็เลยยังติดๆขัดๆอยู่พี่น้องสำหรับคอกควายหรือว่าฟาร์มควายน้อยของหนุ่มสกลเนาะพี่น้องก็เป็นประมาณนี้ ตรงนี้เป็นแหล่งเดินเล่นพี่น้อง นู่นก็ขังไว้พุ่นพี่น้องผูกไว้ตามร่มตามเงาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหมูกันต่อครับพี่น้อง อ่านี่แหละครับ สำหรับโครงการการเลี้ยงหมูของหนุ่มสกลเนาะพี่น้องหนุ่มสกลจะวางโครงการไว้อยู่ที่ สามสิบ แม่ครับพี่น้อง แต่รอบนี้มี สิบ แม่ก่อน เพราะว่าการผลิตอาหารการเฮ็ดหยังมันยังบ่ทันเต็มที่นะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าสร้างโรงเรือนเสร็จทำที่เก็บอาหารเสร็จได้โรงสีมาแล้วหนุ่มสกลจะเอามาทั้งหมด สามสิบ แม่ครับพี่น้อง เพื่อที่จะเป็นการหมุนในรอบปีเนาะพี่น้อง จะให้หมุนมีขายทุกๆเดือน หรือว่าอาจจะเป็นแบบเดือนใดน้อยเดือนใดเยอะก็ว่ากันไปเฉลี่ยกันไปเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ยังบ่พร้อมครับ ส่วนสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากขายหมูแม่พันธุ์แม่อุ้มท้องหรือว่าลูกเนาะพี่น้องก็ทักเข้ามาในแชทในข้อความได้